สวัสดีเธอจ้าสวัสดี ชื่นชีวียิ้มแย้มแจ่มใส มาพบกันวันนี้แสนดีใจ เลิกไปร้องรำให้สำราญ สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูบีมอีกแล้วนะคะ ในกิจกรรมคณิตคิดสนุกค่ะ ก่อนอื่นนะคะ อย่าลืมหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาก่อนนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องรูปทรงกันนะคะ รูปทรงกันนะคะก็จะมีรูปทรงสี่เหลี่ยม รูปทรงสามเหลี่ยม แล้วก็รูปทรงวงกลมค่ะ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ ค่ะ คุณครูบีมก็มีกิจกรรมสนุกๆมาให้เด็กเล่นนะคะ กิจกรรมของครูมีชื่อว่าระบายสีให้เหมือนกับภาพข้างหน้านะคะ ค่ะ ข้อที่1นะคะก็จะเป็นรูปพระอาทิตย์นะคะ เด็กๆลองสังเกตนะคะว่ารูปพระอาทิตย์มีลักษณะเป็นยังไง วงกลม วงรี รูปสี่เหลี่ยมนะคะ ลองเด็กลองสังเกตนะคะว่าพระอาทิตย์มีลักษณะเป็นยังไง ใช่ค่ะ เป็นรูปวงกลมนะคะ ให้เด็กนะคะหยิบสีขึ้นมาค่ะ แล้วก็ระบายสีลงไปในภาพวงกลมเลยค่ะ ค่ะ ข้อที่2นะคะ เด็กๆลองสังเกตนะคะว่ารูปนี้มีลักษณะเป็นรูปกล่องนะคะ เด็กๆลองดูนะคะว่าเป็นรูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม หรือว่ารูปวงรีคะ ใช่ค่ะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ ให้เด็กนะคะหยิบสีขึ้นมาแล้วก็ระบายลงไปได้เลยค่ะ ค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ เด็กๆลองสังเกตนะคะว่ารูปรถมีลักษณะเป็นยังไง สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม หรือว่าวงกลมคะ ใช่ค่ะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ ให้เด็กนะคะหยิบสีขึ้นมาแล้วก็ระบายลงได้เลยนะคะ ค่ะ ข้อแรกนะคะ จะเป็นรูปพระอาทิตย์นะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นวงกลมค่ะ รูปที่2นะคะ ก็จะเป็นรูปกล่องค่ะ ก็จะมีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมค่ะ รูปที่3นะคะ ก็จะเป็นรูปรถนะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมค่ะ ค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราไปดูกิจกรรมกันต่อไปเลยนะคะ ค่ะ กิจกรรมต่อไปนะคะ ก็จะเป็นกิจกรรมมีชื่อว่าระบายสีภาพให้เหมือนกับภาพรอยปะนะคะ ค่ะ ข้อแรกนะคะ ก็จะเป็นรูปวงกลมนะคะ เด็กๆลองสังเกตนะคะว่าชิ้นส่วนไหนหายไปคะ ค่ะ ข้อแรกนะคะ เด็กๆลองสังเกตนะคะว่าชิ้นส่วนไหนหายไป ชิ้นส่วนที่1ชิ้นส่วนที่2 และก็ชิ้นส่วนที่3ค่ะ ใช่ค่ะ ชิ้นส่วนที่2นะคะที่หายไป ให้เด็กนะคะหยิบสีขึ้นมาแล้วก็ระบายลงได้เลยค่ะ ค่ะ ข้อที่ 2นะคะ รูปสี่เหลี่ยมนะคะ เด็กๆลองสังเกตนะคะว่าชิ้นส่วนไหนหายไป รูปสี่เหลี่ยมนะคะ เด็กๆลองสังเกตนะคะว่าชิ้นส่วนไหนหายไป ชิ้นส่วนที่1ชิ้นส่วนที่2หรือชิ้นส่วนที่3คะ ใช่ค่ะ ชิ้นส่วนที่3นะคะที่หายไปให้เด็กนะคะ ระบายสีลงในภาพค่ะ ค่ะข้อสุดท้ายนะคะ เด็กๆ เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ เด็กๆลองสังเกตนะคะว่าชิ้นส่วนไหนหายไป ค่ะ รูปสี่เหลี่ยมนะคะ เด็กๆลองสังเกตนะคะว่าชิ้นส่วนไหนหายไป ชิ้นส่วนที่1ชิ้นส่วนที่2ชิ้นส่วนที่3ใช่ค่ะ ชิ้นส่วนที่3นะคะที่หายไปให้เด็กนะคะ ระบายสีลงได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะเด็กๆ เด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปแล้วก็ส่งเข้ามาในทีมด้วยนะคะ วันนี้คุณครูบีมขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ